สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะมาสรุปนะครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งเป็นคู่ที่สองนะครับสำหรับบราซิลและเกาหลีใต้ซึ่งวันนี้ บราซิลก็ชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับเข้าไปลุ้นทองกับอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองระหว่างทีมชาติบราซิลลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ เซโรเบโตกุนซือของบราซิลพาทีมเอาชนะรัสเซียมาได้ สามต่อหนึ่ง เซตในรอบก่อนรองชนะเลิศและในเกมนี้ไม่มีทันดาร่าบีหลังตัวเก่งและส่งมาคิส แฟกาไลกาบี้อนาคาโล โรซามาเรีย คาโลกัสตาร์ ลงสนามนะครับส่วนทางด้านเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ชนะตุรกีมาได้ สามต่อสอง เซตในรอบก่อนรองชนะเลิศและในเกมนี้จัดชุดหลักนะครับนำโดยคิมยอนคอง ปาร์คจองอา คิมฮีจิน ยอมเฮซอน คิมซูจี และยางโยจินนะครับ ในการแข่งขันนะครับเกมในการแข่งขันในนัดนี้บราซิลมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมกว่าและเกมรับที่ดีกว่ารวมถึงยังบล็อกเกมรุกของเกาหลีใต้ได้หลายแต้มเลยนะครับและสุดท้ายบราซิลก็เอาชนะไปได้ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ เฟกาไลหัวเสาของบราซิลทำแต้มสูงสุดที่ สิบเจ็ด คะแนน รองลงมาก็เป็นกาบี้นะครับอีกหนึ่งดาวตบของบราซิลทำไปได้ สิบสอง คะแนน ส่วนทางฝั่งของเกาหลีใต้คิมยอนคองกัปตันทีมนะครับและปาร์คจองอาทำไปได้คนละ สิบ คะแนนนะครับ บราซิลผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองเป็นสมัยที่สามหลังจากที่เคยเข้าชิงมาแล้วในปี สองพันแปด สองพันสิบสอง และเป็นการการันตีแมตช์นัดชิงชนะเลิศกับคู่ปรับเก่าอย่างสหรัฐอเมริกาที่เอาชนะเซอร์เบียมาได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โปรแกรม การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนะครับในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบชิงเหรียญทองแดงนะครับ เจ็ดนาฬิกาเกาหลีใต้พบเซอร์เบีย รอบชิงเหรียญทองนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลพบสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นเอ่อเหรียญทองใครจะสามารถ ได้เหรียญทองใน การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกมประเภททีมหญิงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น บราซิลหรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ